จันเอ๋ยจันโอ้ใจหนอใจ เต้นไปตามเสียงเพลงกันตรึมกระนอติงต้องตรึมตรึมตรึมตึงบอกใจสุรินทร์
คนที่จากบ้านไปแสนไกลใครไม่เคยมาก็ชวนมาเที่ยวงานช้างชมปราสาทมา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 จุงกะสวัสดีสุรินทร์
รายงานผลการปฏิบัติงานตามแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์มีภารกิจสำคัญในการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวในพื้นที่สองจังหวัดได้แก่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษภายใต้แนวคิดประเพณีศรีอีสานวิถีแห่งศรัทธาของภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนผ่านวัฒนธรรมวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีแผนงานโครงการด้านการตลาดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง โครงการเลือดข้นขนช้าง Flagship Project วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวไทยกลุ่มศักยภาพกระตุ้นให้เกิดการขยายวันพักที่เพิ่มขึ้นนำเสนอประสบการณ์การเดินทางสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาค้นหาและร่วมออกแบบการเดินทางด้วยตัวเองตลอดทั้งปีโดยมีกลุ่มเป้าหมายโครงการเป็นกลุ่ม Silver Age และ Millennial Family ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายตัวชี้วัดของโครงการดังนี้ จำนวนการรับรู้สื่อตามแผน ห้าแสน คนครั้งผลการดำเนินงาน ห้าแสนสองพันสามร้อยสิบ คนครั้ง จำนวนผู้ซื้อสินค้าและบริการท่องเที่ยวตามแผน แปดร้อย แพ็คผลการดำเนินงาน แปดร้อยสิบเก้า แพ็ค อัตราการรับรู้สาระคอนเทนต์จากการสื่อสารส่งเสริมการตลาดในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มศักยภาพตามแผนร้อยละหกสิบผลการดำเนินงานร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด อัตราความต้องการเดินทางท่องเที่ยวจากการรับรู้สาระคอนเทนต์ในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มศักยภาพตามแผนร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานร้อยละ เก้าสิบสามจุด สองห้า จำนวนของสินค้าบริการท่องเที่ยวยั่งยืนที่ถูกผลักดันเข้าสู่กระบวนการนำเสนอขายตามแผน สอง ชิ้นงาน ผลการดำเนินงาน สอง ชิ้นงาน สินค้าที่เสนอขาย อาทิ แหล่งท่องเที่ยวสามธรรม ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม กิจกรรมงานประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ท่องเที่ยวชุมชน รวมถึงเรื่องราวความผูกพันของคนกับช้าง สอง โครงการสุขสมบูรณ์ที่เที่ยวสุรินทร์ศรีสะเกษภายใต้กลยุทธ์ภาพรวมกลยุทธ์ที่หนึ่งกระตุ้นและกระจายการเดินทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มศักยภาพโดยมีวัตถุประสงค์โครงการเพื่อกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวในกระแสหลักส่งเสริมและกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองรองและบูรณาการการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยมีกลุ่มเป้าหมาย Gen Y Multi Generation Family ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายตัวชี้วัดโครงการดังนี้ จำนวนผู้ซื้อสินค้าและบริการท่องเที่ยวตามแผน หนึ่งพัน แพ็ค ผลการดำเนินงาน สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า แพ็ค จำนวนการรับรู้สื่อตามแผน หนึ่งแสน คนครั้ง ผลการดำเนินงาน สองล้านสี่แสนสี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนครั้ง อัตราการรับรู้สาระคอนเทนต์จากการสื่อสารส่งเสริมการตลาดในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มกระแสหลักตามแผนร้อยละหกสิบ ผลการดำเนินงานร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหกหนึ่ง อัตราความต้องการเดินทางท่องเที่ยวจากการรับรู้สาระในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มกระแสหลักตามแผนร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานร้อยละ เก้าสิบสองจุดเจ็ดแปด สินค้าที่เสนอขายอาทิ หมู่บ้านช้างสินค้า จี ไอ ทุเรียนภูเขาไฟผ้าไหมเครื่องเงินข้าวหอมมะลิกลุ่มปราสาทอารยธรรมขอมชาติพันธุ์เขมรสวยลาวเยออาหารพื้นถิ่นการแสดงพื้นบ้านความหลากหลายทางวัฒนธรรมวัดวาอารามเส้นทางสายความเชื่อศรัทธาในพญานาคอีสานใต้ Entertainment City กิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์รวมถึงกิจกรรมการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบอย่างยั่งยืน สาม โครงการวิจิตรเมืองน่าเที่ยวสุรินทร์ศรีสะเกษ ตามกลยุทธ์ภาพรวมกลยุทธ์ที่หนึ่งกระตุ้นและกระจายการเดินทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มศักยภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองโดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อเพิ่มและกระจายจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าสู่เมืองรองและส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองสินค้าและบริการที่พร้อมยกระดับให้ได้มาตรฐานสะอาดสะดวกสบายและปลอดภัยรวมถึงการสร้างการรับรู้สินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นกลุ่มเป้าหมายโครงการ Gen Y Multi Generation Family ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายตัวชี้วัดดังนี้ จำนวนผู้ซื้อสินค้าและบริการท่องเที่ยวตามแผน หนึ่งพัน แพ็คผลการดำเนินงาน สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ แพ็คอัตราการรับรู้สาระคอนเทนต์จากการสื่อสารส่งเสริมตลาดในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มกระแสหลักตามแผนร้อยละหกสิบผลการดำเนินงานร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ อัตราความต้องการการเดินทางท่องเที่ยวจากการรับรู้สาระคอนเทนต์ในกลุ่มผู้เยี่ยมเยือนชาวไทยกลุ่มกระแสหลักตามแผนร้อยละแปดสิบผลการดำเนินงานร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าสอง จำนวนการรับรู้สื่อตามแผน หนึ่งแสน คนครั้งผลการดำเนินงาน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ คนครั้งสินค้าที่นำเสนอขาย gastronomy อาหารการกินแหล่งท่องเที่ยวชุมชนงานเทศกาลประเพณีเส้นทางท่องเที่ยวเชิงศาสนากิจกรรม ซี เอส อาร์ ดี ไอ วาย ส่งเสริมการฟื้นฟูเยียวยาร่วมกับพันธมิตรผู้ประกอบการ Stakeholder ในพื้นที่ สี่ โครงการ Inspire อีสานสร้างสรรค์ด้วยชุมชนสุรินทร์ศรีสะเกษวัตถุประสงค์โครงการเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีเอกลักษณ์และสร้างสรรค์กลุ่มเป้าหมายโครงการ Silver Age Millennial Family ครอบครัวคนรุ่นใหม่ที่เดินทางเพื่อพัฒนาทักษะของลูกสินค้าที่เสนอขายชุมชนที่มีเอกลักษณ์ Local Experience ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษโดยมีเป้าหมายตัวชี้วัดของโครงการเป็นอัตราความพึงพอใจในประสบการณ์การท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์ที่ททท.นำเสนอตามแผนร้อยละเจ็ดสิบผลการดำเนินงานร้อยละเก้าสิบอัตราการบอกต่อประสบการณ์การท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์ที่ททท.นำเสนอตามแผนร้อยละหกสิบผลการดำเนินงานร้อยละเก้าสิบจำนวนพื้นที่ดำเนินงานตามแผนห้าชุมชนผลการดำเนินงานห้าชุมชน ห้า โครงการประสานความร่วมมือพันธมิตรทางการตลาดและเสริมศักยภาพด้านการตลาดการท่องเที่ยวสุรินทร์ศรีสะเกษวัตถุประสงค์โครงการเพื่อสร้างและรักษาความสัมพันธ์อันดีเพิ่มขีดความสามารถในการส่งเสริมตลาดให้กับพันธมิตรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholder ในและนอกพื้นที่กลุ่มเป้าหมายโครงการหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐภาคเอกชนสินค้าที่นำเสนอขายแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบเชื่อมโยงจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษเป้าหมายตัวชี้วัดโครงการจำนวนโครงการกิจกรรมที่ประสานความร่วมมือกับพันธมิตรตามแผนสี่โครงการกิจกรรมผลการดำเนินงานยี่สิบเอ็ดโครงการกิจกรรม เที่ยวสุรินทร์ศรีสะเกษอีสานใต้กับโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เตรียมพบกับความยิ่งใหญ่ระดับตำนาน มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ห้ามพลาดไฮไลท์เด็ด ขบวนแห่ช้างเข้าเมืองและโต๊ะอาหารช้าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตามด้วยการแสดงช้างสุดตระการตา ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ที่สุดแห่งวัฒนธรรม วิถีชีวิต และมิตรภาพระหว่างคนกับช้าง ชมช้างแสนรู้แสดงได้ทุกวันตลอดการจัดงาน สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด แปด หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ ที Surin Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย